ตะลึงจังงังน้องพาฝรั่งเดินเข้ามาหา ผมทองในตาสีฟ้า และบอกว่าเขานั้นเป็นแฟน ฟังคำของน้อง เนื้อทองพี่ปวดใจแสน เป็นความจริงหรือเนื้อแน่น น้องเป็นแฟนกับเขาตอนไหน เขาจับมือน้องผู้ชายผมทองไม่อยากมองดู น้ำตากำลังร่วงพลู ไม่อยากดูแต่ต้องจำใจ แล้วยังบอกว่าวันวิวาห์ขอเชิญพี่ไป จากนั้นไม่ได้ยินอะไร เข้าไปตอนไหนไม่รู้เรื่องราว วันแต่งงาน พี่นั้นคงไปไม่ได้ สุขเถิดแก้มใส ในวันที่เป็นเจ้าสาว วันรับนำสัง คงนั่งเคียงข้างเจ้าบ่าว เห็นภาพพี่คงปวดร้าวไม่อยากเข้าไปร่วมพิธี วันใดเหินฟ้าวันที่เขาพา อำลาเมืองไทย ไปสู่ชีวิตสดใส อวยชัยขอให้โชคดี พี่ขอเป็นโสด ไปจนตลอดชีวิต เพราะใจสี่ห้องดวงนี้ นั้นมีเพียงน้องคนเดียว วันแต่งงาน พี่นั้นคงไปไม่ได้ สุขเถิดแก้มใส ในวันที่เป็นเจ้า สาว วันรับนำสัง คงนั่งเคียงข้างเจ้าบ่าว เห็นภาพพี่คงปวดร้าวไม่อยากเข้าไปร่วมพิธี วันใดเหินฟ้าวันที่เขาพา อำลาเมืองไทย ไปสู่ชีวิตสดใส อวยชัยขอให้โชคดี พี่ขอเป็นโสด ไปจนตลอดชีวิต เพราะใจสี่ห้องดวงนี้ นั้นมีเพียงน้องคนเดียว ก็ขอสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องสุภูสุขคนนะครับ วันนี้พ่อใหญ่นุนาใกล้ห้วยก็กลับมาพบพ้อกับพ่อพี่น้องอีกแล้วนะครับ มื้อนี้ก็ ฝากเสียงเพลงนะครับ ไปหาพ่อแม่พี่น้องสุภูสุขคนนะครับ บ่ว่าสิอยู่ไสก็สร้างนะครับที่เป็นพี่เป็นน้องกับพ่อใหญ่นุแล้วนะครับ เพื่อเป็นกำลังอกกำลังใจนะครับสำหรับยูทูบเบอร์ทุกคนนะครับ สำหรับผู้ที่ ประสบผลสำเร็จแล้วพ่อใหญ่นุก็ขอแสดงความยินดีนำนะครับเนาะ แล้วก็ มื้อนี้นะครับพี่น้องพ่อใหญ่นุก็สิบ่หยังหลายดอกมื้อนี้พ่อใหญ่นุปวดแข้วครับ คือจังมันอักเสบมันบวมอยู่ข้างในในครับพี่น้อง ปวดแข้วก็คือทอดยายทิพย์นะครับ ช่องกินข้าวกับยายทิพย์นะครับพี่น้อง เพิ่นจมดูว่าเพิ่นปวดแข้วซั่นครับพี่น้อง เพิ่นบ่กล้าถอนว่าซั่น พ่อใหญ่นุนี่คันปวดนี่ถอนครับพี่น้องไปหาหมอให้เพิ่นฉีดยาชาซ่าให้แล้วก็ถอนครับพี่น้องมันทรมานนะครับพี่น้องเนาะ ก็ คิดว่า หลายๆคนนะครับคือสิมีประสบการณ์ในการปวดแข้วนะครับปวดฟันนะครับพี่น้องโอ้ยปวดคักอีหลีนะพี่น้องเนาะ เขาเจ้าเฮ็ดหยังมัน ผิดหูผิดตาไปหมดนะครับพี่น้องเขาเจ้าย่างคอยก็ว่ามันย่างแห้งนะครับพี่น้องกินหยังก็บ่ได้นะครับพี่น้องมันเจ็บมันปวดครับพี่น้องเนาะลางเทื่อในไหพร้อมกันล่ะพี่น้องเนาะ ปวดก็ปวดยามเฮาสิหลับสินอนครับพี่น้องหกทุ่มตีหนึ่งนั่นล่ะปวด ครับ บ่ไปถอนก็บ่แล้วนะพี่น้องเนาะ แต่ว่าพ่อใหญ่นุก็คือที่บ่ทันได้ถอนนะครับตอนนี้นะครับ ยังมีโควิดจังซี่นะครับไปไสมาไสก็ยากนะครับพี่น้องเนาะ ก็สิเอาไว้นี่ซะก่อนนะครับ บางหนึ่งก็กินยาแก้ปวดไปแล้วนะครับพี่น้องก็ไข้แน่แล้วล่ะตอนนี้ครับ ย่านถ้าหมดฤทธิ์ยามันก็สิปวดอีกแล้วพี่น้องเนาะ ก็ สำหรับ พี่น้องผู้เก่านะครับพี่น้องก็ผู้ไปมาหาแวะกันประจำนะครับพี่น้องเฮาก็มาเป็นกำลังอกกำลังใจให้กันนะครับ ส่วน ผู้ที่เข้ามาใหม่นะครับพี่น้องผู้ใดที่เพิ่นกายมาแล้วเห็นพ่อใหญ่นุแล้วเข้ามาเบิ่งพ่อใหญ่นุนะครับก็ขอกำลังแรงใจนะครับพี่น้อง กดติดตามนะครับกดกระดิ่งกด ไลค์นะครับพี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้พ่อใหญ่นุนาใกล้ห้วยนะครับ แล้วก็ บ่ต้องบอกว่าฝากช่องนะครับพี่น้องเนาะตอนนี้ก็ยังมีมาเกือบทุกคลิปพี่น้องเนาะ มากด ติดตามให้แล้วฝากช่องน้อยๆของน้องด้วยของพี่ด้วยครับ ช่วยไปกดติดตามให้หน่อยจังซี่นะครับพี่น้องมีครับพี่น้องมันก็ผิดกฎเพิ่นเนาะ อันนั้นพ่อใหญ่นุก็ปล่อยนะครับพี่น้องเนาะก็คือบ่บ่คอมเมนต์ตอบเพิ่นไปนะครับพี่น้องก็ปล่อยให้เพิ่น ก็อยากสิบอกเพิ่นนะครับถ้าเพิ่นเข้ามาเบิ่งคลิปนี้ก็ ผู้ใดก็สร้างนะครับที่เป็นคนใหม่ครับที่จะไปยามพี่ยามน้องครับบ่ต้องไปฝากช่องนะพี่น้องเนาะไปกันธรรมดาครับเป็นกำลังเอกกำลังใจนะครับ ถามข่าวถามข่าวกันครับเพิ่นเฮ็ดอีหยังเฮาก็เว้าไปตามนั้นครับบ่ต้องไปบอกว่าฝากช่อง ไปกดติดตามให้แน่จังซั่นจังซี่นะครับพี่น้องเนาะมันผิดกฎเพิ่นนะครับพี่น้องเนาะ ของพ่อใหญ่นุก็ ขึ้นๆลงๆอยู่บ่เซาพี่น้องเนาะแต่ก็บ่เป็นหยังพี่น้องเนาะก็เป็นไปตามกลไกไปตามกฎระเบียบของเพิ่นนะพี่น้องเนาะ ก็บ่ได้ว่าหยังครับพี่น้องเนาะ ก็ มื้อนี้ก็สิบ่เว้าหลายเนาะพี่น้องเนาะ เว้าส่ำนี้ล่ะ จังซั่นก็พ่อใหญ่นุก็ขอขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะครับทุกคอมเมนต์นะครับที่มาเบิ่งพ่อใหญ่นุนะครับจังใดพ่อใหญ่นุก็ สิพยายามให้กำลังใจสุผู้สุคนนะครับอาจสิช้าแน่ครับพ่อแม่น้องเพราะว่า ก็ด้วยเหตุ ด้วย การทำงานนะครับพี่น้องเนาะการงานมันก็ มันเที่ยก็ยุ่งก็ยากแน่ครับพี่น้องครับก็อาศัยวันหยุดแน่พุ่นล่ะครับพี่น้องจังค่อยสิอั่น ได้ไปยามไปหาไปแวกันเนาะพี่น้องเนาะก็คงสิบ่ว่ากันนะครับพี่น้องจังได๋ก็ไปแท้นะครับพี่น้องเนาะ สำหรับมื้อนี้ ก็ ขอจบคลิปส่ำนี้นะครับพ้อกันใหม่ พ้อกันใหม่นะครับมื้อหน้านะครับพี่น้องเนาะคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ